สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่องพากินพาแอ่ว มื้อนี้อยู่ห้องคนเดียวเนาะค่ะ กะสิมาเตรียมเฮ็ดส้มหมูหรือว่าแหนมหมูไว้ถ่าให้น้าอ้วนห่อข้าวไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ ส่วนผสมส่วนประกอบก็บ่มีหยังหลายค่ะ หมูเนื้อแดงเนาะจ้ะเนาะ กะหนังหมูเนาะจ้ะ ต้มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นให้เป็นเส้นๆ แบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เพื่อจะได้ <laughs> มันหลายขึ้นกว่าเก่า <laughs> กะมีกระเทียมเนาะจ้ะ ชูรส เกลือ ชูรสกะผู้บ่มักกะบ่ใส่ก็ได้เด้อจ้ะ แล้วมีเกลือ แล้วกะมีข้าวเหนียว ข้าวนึ่งเฮาแหน่จ้ะ แช่น้ำจักหน่อยเนาะจ้ะ แล้วก็เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำ ก่อนอื่นกะสิมาโขลกกระเทียมก่อนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวตำกระเทียมก่อนแป๊บนึงจ้ะ จ้า เรียบร้อยแล้วจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ เพราะว่าเวลาเฮาคั้นเนาะ เฮาจะได้ฮู้ว่ามันเหนียว มันพอหรือยัง ถ้าเฮาใส่ถุงมือ มันสิบ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะ ก็แล้วแต่ ก่อนอื่นก็ใส่เกลือ กะเอาเด้อจ้ะเด้อ ใส่มือดีกว่า ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือ กระเทียมนี่ใส่เป็นกระเทียมไทยเด้อจ้ะ กระเทียมไทยมันจั่งหอม โขลกแบบหยาบๆ ใส่เกลือ เดี๋ยวคั้นก่อน คั้นเกลือกับกระเทียมมันเข้าเนื้อก่อนเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย คือยอกๆ แยกๆ จ้ะ คั้นใช้เวลาพอสมควรเนาะจ้ะ คั้นแบบพุ้นแหละ ประมาณเป็นชั่วโมงแฮ่งดีจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆ นะจ้ะ คั้นให้มันได้ที่แล้วก็ค่อยจั่งใส่ข้าวใส่หนังเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเฮาคั้นไปเรื่อยๆ ก่อนเนาะ จ้ะ พอเฮาคั้นได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่ข้าว ก็คั้นไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งกันหน้าตา คั้นไปเรื่อยๆ จับเวลาเด้อจ้ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงหรืออาจจะถึง 40 นาทีแฮ่งดีจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็ใส่หนังเข้าไปนะจ๊ะเนาะ คั้นลงไปอีกให้มันเข้าเนื้อเข้าหยังเนาะ คั้นไปอีกเรื่อยๆ จ้ะ คั้นจนกว่ามันสิเหนียวสิแน่นแล้วจ้ะ ถืกกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง เดี๋ยวขอเวลาคั้นอีกจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แป๊บนึงจ้ะ เสร็จแล้วจ้า คั้นส้มหมู คั้นจนเมื่อยมือเลยจ้ะพี่น้อง คั้นจนมันเหนียว จนมัน เขาเอิ้นหยังบ้านเฮา จนมันส้ม จนมันเป็นคามือเลยจ้ะ ที่จริงมันก็เฮ็ดบ่ยากดอกจ้ะ แต่มันต้องใช้เวลาคั้นพอสมควรเนาะจ้ะ 40 นาทีเกือบชั่วโมงพู้นล่ะจ้ะ คั้นจนเนื้อหมูบ่ติดมือเฮา จนมันเหนียวพู้นล่ะจ้ะ คั้นไปซิมไปเด้อจ้าเด้อ เพราะว่าเฮาจะได้ฮู้ว่ามันจางมันเค็ม เอารสชาติที่เฮามักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปหาถุงมาห่อก่อนจ้ะ นี่ ห่อออกมาก็สิเป็นแบบนี้จ้ะ เป็นไดคะ หน้าตา ไว้ถ้าใส่ห่อข้าว ผู้ใดบ่มักกินดิบก็เอาไว้ถ้าปิ้งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เฮาเฮ็ดกินเองเนาะจ้ะ ห่อใหญ่จักหน่อย ห่อใหญ่ห่อน้อย นี่ใส่บักพริกพร้อม เอาไว้สัก 2 คืนเด้อจ้ะ ค่อยจั่งเก็บเข้าตู้เย็นเนาะจ้ะเนาะ มันจะได้ส้ม โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไปห่อส้มหมูให้มันแล้วก่อนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ